โอเค ฮัลโหลสวัสดีค่ะ นางงามฮ่องกงค่ะเอ่อคนข้างหลังปีนี้นะคะอ่ะอ่ะอ่ะเห็นได้ชัดหน่อย ชื่อชื่ออะไรคะอ่ะแม่แม่แม่หยก
黃玉環。
วงหยกหวานค่ะ นี่หมาสุกอีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังรับชมนะคะ เราไม่มีอะไรค่ะ ฝาแฝดค่ะ ฝาคนละแฝดค่ะ เราเรามาเที่ยวค่ะ จะไปทำบุญค่ะ
พอดีชุดเดียวกันอีกแต่
โอ้ใช่จ้าแน่นอนค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เป้าฮ่องกงด้วยนะคะอากงคือจงหมันน่ะ พูดพูดอย่างที่ที่เราพูดเมื่อกี้เนี้ย
โควิดโควิดดิซา
จงหมันน่ะ
จะพูดอะไรจะให้คิดอีกแล้วเนี่ยเนี่ย
อ่าหงอไห่ฮ่องฮ่องกงสิวเจ๋
香港人小姐，
อ่า
而家我要去黃大仙，
อ่า
一陣間影相俾你睇啦，好嗎？
อ่า
我要拜神黃大仙。
อ่า อาเพื่อนเขาอายค่ะเขาเป็นนางงามเขาต้องเรียบร้อยหน่อยหนูนี่มาเป็นสามสิบปีแล้วค่ะแต่น้องนี่เขามาสดๆร้อนๆค่ะอย่าลืมนะคืนนี้นะคะฮ่องกงสิวเจ๋ค่ะอย่าลืมเบอร์อะไรคะเบอร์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 
นางนพมาศค่ะ เดี๋ยวส่งไปให้นะคะ
เออเห็นไหมนางนพนาถมาดมาดด้วยนะหมาดๆเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป้าฮ่องกงด้วยนะคะอ่าเขาเขาพูดภาษากวางตุ้งพูดว่าไงว่าว่าอย่าลืมแบบให้กำลังใจเราอะ
นางนพมาศ เอ่อนี่歡迎我㗎，
กุ้งเหย่งหงออ่ะกุ้งเหย่งอาเป้าฮ่องกงอ่ะอืมแล้วไงต่อ
係อ่ะพูดอะไร
อ่ะงั้นแค่นี้ละกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เป้าด้วยนะคะโจสันนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บนะคะอืม